มาครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับ ศึกใหญ่ฮะ ใช้มาทีแป๊บ อุ้ยหมัดชื่ออะไรเนี่ย ทำไมกูดูเล่นไม่เป็นวะ โอ้โหมึงก็เกินไปวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูโคตรเกลียดหมัดมันใช้หมัดหลอกตลอดนะจำไว้ หมัดมันโคตรเร็วอะ หมัดอีกแล้วหลอกอีกแล้ว โคตรเกลียดหมัดเหี้ยนี่เลยวะ โดนไปเหี้ย โอ้โหหมัดมันเร็วกว่า หรือจะเชื่อเลย เคาน์เตอร์อีกแล้ว เคาน์เตอร์อีกแล้ว กูต่อยแล้วทำไมไม่โดนอ่ะ เอา โดนซะมั่ง หมัดโคตรไกลอ่ะ ใจร้อนใจร้อนใจร้อนอยากปิดเกมเหรออยากปิดเกมเหรอ อยากปิดเกมเหรอฮะมึงใจร้อนเหรอ สัตว์ มีอันตินะฮะอยากให้มันใช้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ใช้เลยใช้เลยนั่นแหละ ใช้ไปเลย รอบหน้ากูได้ซัดมึงเต็มที่สัตว์ ต้องราวนี้กูต้องชนะ เป็นเฮียอะไร ชอบหมัดหลอกเหรอเป็นเฮียอะไรอะ เป็นเฮียอะไรอะหมัดหลอกเหรอเป็นเฮียอะไรอะ เวยอะไรอะ มาดิเฮียไอ้ควายกูก็มีหมัดเหมือนกันเป็นเฮียอะไร มาดิ เป็นเฮียอะไรเก่งนักเหรอ คือมึงจะแอคก็มึงเก่งว่างั้นหึ มึงไม่ได้เก่งแบบกูเลยเฮียมันไม่ได้เก่งแล้วกูทำไมกูแพ้วะ เฮียนี่มาเก่งอีกแล้ว เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรโฮ้ย มันหลบไม่ได้ยังไงไอ้เหี้ย ไม่ชนะเลยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ล่วงไป เอาหมดเลยทีนี้หมด ทุกอย่างเลยทีนี้ เฮียนี่ง่ายจัดอะไม่เอาละ เออจบเกมไป ง่ายเกิน เจอยากก็ยากเกินไอ้ชิบหายมา มันพลาดติ2รอบแล้วกูทำได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยกูยังงงกับตัวเองเลย ออกเลยทีนี้ ตามนั้น มึงอะมานี่มาไอชิบหายมากูเห็นต่อยคนอื่นเขานานละเฮียน่ารำคาญไอ้สัตว์ นั่นแหละอยู่ข้างในไปควายเอาดิใครก็ได้เร็วมา ร้อนวิชาจัดปะ เอาอีกแกหมัดหลอกโคตรเกลียดเลย โอ้โห skill เฮียนี่เองกูรู้แล้วชิบหาย อ่ะหลอกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่แหละไอสัตว์ เออเอาเข้าไป ถอยหาพ่อมึงเหรอถอยหาพ่อมึงเหรอถอยหาพ่อมึงไงฮะ มึงมาดิ มึงเข้ามานี่ดูเร็ว กูไม่ต่อยเป็นเฮียอะไร ฮะ เออเฮีย นี่ไงไอ้ควายดูออกมาแล้วเฮีย โง่ <laughs> ไม่ได้เก่งเฮียเลยเลย อีเธอ ใช้แต่เดิมๆซ้ำๆไอ้สัตว์ อ่ะโดนเลยกู พอดีเลย โง่เฮียโดนมั่งเอาดิมาดิเดโดนมั่งโดนมั่งเฮียมาดิ โดนมั่งโดนมั่งโดนมั่งเอามั่งเป็นไง สัตว์อีกระจอก เฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร ไม่คุยแล้วโอ้โหไม่รอดว่ะ เดี๋ยวมันใช้สติละ เฮ้ยน่ะเห็นไหม โอ้ยมันใช้ได้2ทีเหรอ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ยากไอ้เหี้ย กระจอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งเลยนี่เธอ มึงยังมีลุกอีกวะกู2-1แล้วนะฮะคืออะไรอ่ะมีด้วยเออขี้โกงดีเนาะไม่ยอมตาย กูต่อยก่อนมันจะกด เป็นคุยอะไรไหม มันจะกดหรอกมึงอ่ะกูเล่นช้าๆเมื่อกี้เล่นเร็วตั้งนาน ยังจะโดนอีกเหรอวะ ไอ้เฮียกูกะจังหวะแล้วนะเว้ย คือยังไงกูต้องตายเหรอ หรือยังไงวะกูงง นี่คือกูแพ้มันเหรอวะไม่อะกูชนะมันตายเยอะกว่ากู เฮียอะไรเนี่ย เป็นเฮียอะไรมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเอามา เอาไอ้เฮียไปเจอกับเขาเฉย อย่าเอาเฮ้อ สารแหน่ควายมึงสารแหน่เฮียอะไรเนี่ยไอ้เอ๋อ อยากเล่นเหรออยากมีบทเหรอเป็นเฮียอะไร หมัดขี้แพ้ไอ้เฮีย ดีจะกดนันติไอ้ควาย โดนไปดิ ก็หลบทันทำไมอะหลบมาแล้วอะ ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย ทำเป็นเก่งไอ้สัตว์ ทรงตึงไงทรงโหดไง อ่ะ ทรงโหดอีกแล้วดิทรงโหดอีกแล้วดิ โดนหลอกซ้ำๆอ้าว อ้าว หมัดไม่ถึงรู้ระยะหมัดตัวเองไหมเนี่ย กูเหนื่อยแล้วเฮ้ย โง่ โง่ โอ้โหกดรัวๆเลย กระจอกเหี้ย อ่อนไป สวน ขออีกที เหี้ยนี่กด spacebar รัวๆกูดูออกนะนะ อ่า อ่า อ่าโง่เหี้ยโง่ เฮ้อเธอ มา ไฟสุ่มแขนตั้งแต่สองตาแรกมาดิเป็นเหี้ยอะไร กด spacebar รัวๆเลยไม่เป็นเหี้ยไอ้กระจอก อะไรมึนอะไรเนี่ยมึงเอ๋ออะไรเนี่ย มึงเอ๋ออะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย แม่ กลัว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 เฮ้ยกลัวกลัวกลัว เฮ้ยก็จะต่อยโดนอ่ะ เฮ้ยใจร้อนเอาใจร้อนเอาใจร้อนใจร้อนเอา ร้อนคุยอะไรอ่ะ นี่เข็ดน้อยเข็ดน้อย อ้าวลืมโลกเฮีย เออโถน้องไม่จำอะน้อง เฮียควาย ไม่รู้จักจำมาดิอ่ะกูเคาน์เตอร์ มาดิเอามาดิเอามาดิหลบไปแล้วเว้ย อ่ะแล้วกูไม่ตายด้วยไง แล้วกูสวนอ่ะแล้วกูไม่ตายเอ้าทำไมตีงูตีไม่ตายอ่ะ นี่ไงชิวเลย ทามเยอะไอ้เหี้ยฝีมือโอ้โหขี้ตีนอ่ะอ้าวเฮียไม่ได้เปิดวะ อ่ะโดน นั่นแหละนิ่มๆเฮีย บัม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  เย้ กูคลิกรัวคลิกรัว บับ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  ต่อให้อีกเซตหนึ่งมา 3-0 ปะ 3-0 เลยปะล่ะ 3-0 เลยปะล่ะ 3-0 ไปดิเฮีย โอ้โหอิปโป้ด้วย กระจอก ฮะ ไอ้เหี้ย แน่ปากดีใส่กูด้วย ฮะมึงหลบได้ยังไงเนี่ย มึงหลบได้ยังไงเนี่ย โคตรน่าหี่เลยสัตว์เกม แลกกันไปเลยเหี้ย เรื่องของมึงไอ้ควายเรื่องของมึงเป็นเหี้ยอะไร เฮ้ย เออมันขัดได้ไม่ใช่หรอ ทำไมกูเล่นแล้วเข้าทางไอ้เหี้ยนี่หมดเลยวะ เออเข้าทางแม่งหมดเลย ร้องเหรอ ร้องเฮียอะไรอ่ะ ร้องเฮียอะไรอ่ะ ร้องไปเฮียชอบ ร้องไปเยอะๆกระจอก แก๊สสแปมเมอร์ ไอ้ควายไอ้โถไอ้เหี้ยไม่กล้ารับความพ่ายแพ้กระจอก โคตรโง่อ่ะโคตรควายอ่ะถ้าเป็น มึงไม่เข้ามาต่อยกูอ่ะมึงว่ากูแดกสแปมมึงก็เข้ามาต่อยกูดิ มา ทำไมอ่ะ ควาย เหนื่อย สไตล์เดียวกูเลยเฮียเหมือนเจอตัวเองเลย นั่นแหละแค่นั้นแหละกูชอบ แล้วทำไมเปลี่ยนมุมเงี้ย โดน เอ้ยมันเสือกได้ครึ่งหนึ่งแม็ก โดน มาดิ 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 วาย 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 เฮ้ย วาย เปิดเคาน์เตอร์เฮีย โอเคโอเคไม่เป็นไรชิลครับ <laughs> ไม่เสียเลือดสักหยดเลย <laughs> โคตรชิลเลย โอ้ยลงเวทีป่ะ เออลงเวทีให้กูดิ เหมือนตัวจริงไงเหมือน Hawk ตัวจริงอะ ไหนมีใครจะเอากูอีกวะอ่ะเฮียนี่มาตัวท้ายมา โดนกูหนึ่งดอก กูคลิกจนเมาส์พัง โดนเด็กเคาน์เตอร์ว่ะ คุยเลยอ่ะ โอ้โหเฮียนี่ไม่เป็นเลย ร้องแล้วมั้งไอ้เฮียเดี๋ยวมันก็ออกอะดูทรงละเป็นงี้ออกหมดอะ เห็นไหมไอ้เฮียก็เหมือนเดิมอะโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับศึกอันยาวนานที่เราได้ดูกันมานะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ